Earth Hour เป็นโครงการร่วมมือระดับนานาชาติ รณรงค์ให้ปิดไฟเป็นเวลา1ชั่วโมง กระตุ้นให้ทุกคนทั่วโลกหันมาตระหนักถึงปัญหาภาวะโลกร้อน โครงการ Earth Hour ริเริ่มโดยกองทุนสัตว์ป่าโลก และเริ่มต้นรณรงค์ปิดไฟ1ชั่วโมงเมื่อปี 2550 เป็นปีแรกที่นครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ผลที่ได้คือหลังจากปิดไฟเป็นเวลา 60 นาที คน 2,200,000 คนปิดไฟ สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนลง เท่ากับลดจำนวนรถยนต์บนท้องถนนได้ถึง 48,000 คัน และยังช่วยลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าลงได้ถึง 10% ปีต่อมาปี 2551 มีเมืองที่เข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มขึ้นมากถึง 370 เมืองจาก 37 ประเทศทั่วโลก ในจำนวนนี้เป็น 26 เมืองสำคัญของโลกที่ร่วมกันปิดไฟในวันที่ 29 มีนาคม 2551 เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นของเมืองนั้น ปี 2552 มีประเทศเข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้นเป็น 82 ประเทศ รวมแล้วมากกว่า 2,100 เมือง และปีต่อๆมา โครงการ Earth Hour ก็ยังคงได้รับความร่วมมือจากประเทศต่างๆทั่วโลกเป็นอย่างดี จนมาถึงการจัดงานครั้งใหญ่ในปี 2556 ที่มีผู้คนทั่วโลกเข้าร่วมกิจกรรมมากถึง 18,000 ล้านคน จาก 5,200 เมืองใน 135 ประเทศ จากทุกทวีปทั่วโลก จนสื่อมวลชนทุกแขนงยกย่องให้เป็นการรณรงค์เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก กิจกรรม Earth Hour แม้จะเป็นเพียงแค่การปิดไฟ1ชั่วโมง แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการกระตุ้นจิตสำนึกของผู้คนในสังคม ให้หันมาใส่ใจต่อการประหยัดพลังงาน และรักษาสิ่งแวดล้อม โดยสิ่งที่สำคัญมากกว่าการปิดไฟ1ชั่วโมง คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เป็นไปเพื่อประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เช่น การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก การปั่นจักรยานไปทำงาน นอกจากจะประหยัดค่าน้ำมันแล้ว ยังได้สุขภาพที่ดีตามมาอีกด้วย นอกจากนี้ การปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ การใช้หลอดประหยัดไฟ รวมไปถึงการส่งเสริมโครงการโซลาร์เซลล์ต่างๆ เพื่อหันมาใช้ประโยชน์จากแสงแดด จนนำไปสู่การพัฒนาเป็นไฟสนาม พลังงานแสงอาทิตย์ หรือไฟถนนโซลาร์เซลล์ก็จะช่วยโลกได้มากทีเดียว สำหรับประเทศไทยนั้นเข้าร่วมโครงการ Earth Hour มาโดยตลอด เมื่อปีที่แล้วปี 2558 สามารถประหยัดไฟฟ้าจากการปิดไฟเพียง 1 ชั่วโมงได้ทั้งสิ้น 1,940 เมกะวัตต์ ลดค่าใช้จ่ายในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ราว 7,500,000 บาท และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศได้มากถึง 1,127 ตัน ปีนี้คนไทยและทุกคนในอีกหลายเมืองทั่วโลกจะร่วมกันรักโลกกันอีกครั้ง ปิดไฟเป็นเวลา 1 ชั่วโมงในวันเสาร์ที่ 19 มีนาคมนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่ง เรามาร่วมมือกันปิดไฟให้โลกพัก ร่วมกันส่งเสริมโครงการ Earth Hour โครงการรณรงค์เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก